เตรียมตัวให้พร้อม Yulgang Classic ปฐมบทจ้าวยุทธภพ ตอนนี้เขาได้เปิดเว็บไซต์ และเปิดเพจให้เพื่อนๆไปทำการติดตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเกมแบบคร่าวๆกัน สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Yulgang Classic สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับแต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ Yulgang Classic เนี่ยจะให้บริการโดย PlayPark เขาบอกว่าปฐมบทจ้าวยุทธภพเกมมือถือสุดคลาสสิก ลิขสิทธิ์แท้ skill เท่จนต้องเหลียว ทุกท่วงท่าวิชาสุดแกร่งที่คุ้นเคย หน้าเว็บไซต์จะเป็นแบบนี้ ส่วนรายละเอียดหน้าเลือกตัวละครสุดคลาสสิกสำหรับหน้าเลือกตัวละครก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเหมือนอะไรไหมคลาสสิกอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเปลี่ยนฟอนต์หรือเปล่านะครับ เราสามารถทำการสร้างตัวละคร ลบตัวละคร แล้วก็เข้าเกมได้ เขาบอกว่าพบกับหน้าเลือกตัวละครสุดคลาสสิกหวนรำลึกถึงบรรยากาศเก่าๆ กับความคุ้นเคยที่อยู่ในความทรงจำจากเวอร์ชัน PC สู่เวอร์ชันมือถือ อันนี้ก็จะเป็นภาคของเวอร์ชันมือถือนะครับ หัวข้อต่อมาเนี่ยเราสามารถทำการสร้างฮันกวางเล่นได้เลย ก็แน่นอนจะมีให้เราเลือกนะครับ ฝ่ายธรรมะและอธรรม อาชีพฮีโร่จะเป็นอาชีพพิเศษปกติเราจะยังสร้างไม่ได้แต่ในภาคนี้เราจะสร้างได้เลยนะครับ สร้างตัวละครอาชีพฮีโร่และลุยในยุทธภพได้เลย ตัวละครฮันกวางจะมีค่าคุณสมบัติพื้นฐานมากกว่าตัวละครปกติถึง 30% ด้วยกัน ผู้เล่นจะสร้างตัวละครอาชีพฮีโร่ได้เมื่อมีการอัปเดตในเกม แสดงว่าช่วงแรกอาจจะยังสร้างไม่ได้ เดี๋ยวอัปเดตมาก็น่าจะสร้างได้ทีหลังนะครับ แน่นอนเพราะว่าเป็นคลาสที่ค่า status สูงกว่าชาวบ้านเขา ถัดมานะครับ วิ่งฝุ่นตลบความสนุกครบสลึง เราจะได้พบกับท่าวิ่งสุดคลาสสิก ฝุ่นตลบควันเยอะแบบฟุ่มเฟือย ผู้เล่นจะพบกับฝุ่นที่คละคลุ้งทั้งตอนวิ่งและโจมตี monster นะครับ บรรยากาศเราก็จะได้เจอแบบนี้ แล้วก็ร้านค้าโฉมใหม่ เขาจะมีเพิ่มระบบร้านค้าแบบใหม่ซื้อง่ายราคาดี ช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้น ถ้าในส่วนนี้จะเหมือนหรือใกล้เคียงกับเรียวโยกัง ที่เขาจะมีหินในการอัปเกรดพวกเครื่องประดับอาวุธยุทธภัณฑ์ แล้วก็เป็นพวกเพชรนะครับ อะไรแบบนี้เราสามารถซื้อได้แบบจำกัดจำนวนนะครับ แบบรายสัปดาห์ แบบรายเดือน หรือรายวัน แล้วก็จะมีวิชาสุดแกร่งที่คุ้นเคยนะครับ เราจะได้พบกับวิชาโจมตีสุดแกร่งทั้งรุนแรงและอลังการจากคลาส 4 โยกังออนไลน์ มาให้ยนโฉมกันแบบคลาสสิกทั้งฝ่ายธรรมะและอธรรม จากที่เห็นตัวเลขเนี่ยผมคิดว่ามันใกล้เคียงมากๆเลยนะครับ กับเรียวโยกังโมบายรูปแบบการต่อสู้จะเป็นแบบนี้นะครับ เมนูพวก UI เนี่ยเขายังไม่ได้แสดงนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนบ้าง แต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจกันเลยทีเดียว ในส่วนของ monster ที่เราจะได้เจอ เขาบอกว่าจาก PC สู่เกมมือถือ ก็จะได้เจอในทุกๆตัวนะครับที่อยู่บน PC แล้วก็ฉากภายในเมืองทั้ง monster ตัวเล็กตัวน้อยเริ่มต้น จนสู่ monster ขั้นสูง มาดูตัวอย่าง skill ใหม่ เขามีถามว่าคิดถึงกันไหมกับ YG พบกับ skill ใหม่ ดาบอธรรม สังหารอสูรบัวโลหิตภาพที่เขาเอามาให้ดูเนี่ยจะเป็นภาพภายในเกมนะครับ ต่อมาจะเป็นกระบี่อธรรม เมฆาลำทำลายฟ้า ส่วนทวนอธรรม skill ก็จะเป็นฝนโลหิตแลกปรากฏ ธนูธรรมะ ทะเลพิโรธกืนสิ้น หมออธรรม ทลายหิมะ บินมังกรคู่ ถึงแม้ว่ารายละเอียดของตัวเกมอาจจะมีมายังไม่เยอะ แต่ให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมตัวเตรียมพร้อมรอเล่นกันได้เลยนะครับ แน่นอนเราก็ต้องเตรียมบอทเพื่อทำการเก็บเลเวลยกระดับของตัวละครด้วยเขาบอกว่าคลาสสิกตั้งแต่เข้าเกม สัมผัสกลิ่น IPC ในตำนานนะครับ ในรูปแบบเกมมือถือ พร้อมระบบเกมสุดมันแบบจัดเต็ม ก็อีกไม่นานเราอาจจะได้เล่นกันนะครับ เพราะเพจเพิ่งเปิดมาไม่นาน <laughs> รายละเอียดก็เลยไม่ค่อยเยอะอย่างที่เห็น หน้าเลือกตัวละครสุดคลาสสิก สร้างอาชีพฮันกวางได้เลย วิ่งฝุ่นตลบความสนุกครบสลึง เพิ่มเพื่อนสะดวกสบาย แล้วก็ skill สุดแกร่งนะครับ สถานยุทธภพ อันนี้ก็คือ concept ของเขานะ ตอนนี้เขามีกลุ่มพูดคุยด้วย แล้วอาจจะมีกิจกรรมในเว็บมาให้เพื่อนๆทำนะครับ เพื่อรับของ ถ้ากิจกรรมมาปุ๊บรีบไปทำ เพราะอาจจะได้โค้ดหรือของรางวัล อย่างตอนนี้ก็จะมีอย่าพลาดความมันทันทุกเหตุการณ์ เขาบอกว่ากดไลค์กดติดตามนะครับ เราก็จะได้ลุ้น True Money ถึง 10 รางวัลด้วยกัน ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมง่ายๆ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 8 สิงหา ซึ่งก็มีเวลาหลายวันด้วยกันนะครับ ฉะนั้นอาจจะต้องไปรีบแชร์กันหน่อยนะ และด้วยความที่ว่าเขาบอกเป็นลิขสิทธิ์แท้ ความสนุกความมันจะขนาดไหน อันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตาม รับชมเพิ่มเติม เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ถ้ามีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมแล้ว ยังไงสำหรับใน part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ เอาไว้เจอกันใน Yulgang Classic ปฐมบทจ้าวยุทธภพ